สวัสดีทุกคนวันนี้มาพบกับลินดาสาวลาว
นี่ลินดา
กราบสวัสดีนะฮะทุกคน วันนี้มาพบกับเจมองนะ
ผมจะบอกเท่ที่สุดแล้วบอกเลย
เอ่อ
กำเนิดโอ้ยบอกกับเป็น
สบายดีทุกคนพบกับเปิงอากอย
บ่เป็นนะ
วันนี้อากอยมาลินน้ำเนาะทุกคน
ดีเลย
ของใครกัน
เฮ้ยเห็นบ้าง
ฮะกราบสวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับ
เอ้ย
แล้วลีนบ่อ่อนเลย
โอ้ย สวยมากสองคนนี้
เอ่อเสยมาของลินดา ของลินดาก็ลดนะ แบบไม่ต้องอันนั้น
ลีนต้องไปกัน
เฮ้ย
เออ
ก็เป็นตำรวจเอง
เออของอาก้อยเนี่ยของอาก้อยด้วยสะ
บริเซล
ของเจ้าด้วยสะของเจ้าได้ไหน
ทำว่าธรรมดาเลยเนี่ยสบายดี
ได้ไหน สบายดีทุกคน
นี่เพิ่งอากอย
เออ
ทำไมตลกเลย แต่ก็อ้า
ปลอมมาก
เออเหมือนปลอมมาก
ที่เห็นยังนี่ฮะ
อือหือ
จะพากันทำอะไรเนี่ย ไปไปตลาด
ไปไป
ไป
อ้าวเจ้าเจ้าไม่ได้ไปแล้ววะ ไปพาแม่
เมื่อนี้อันนั้น
เอื้อยพาไปเลย
อ้าว
เมื่อนี้อาก้อยมาลินน้ำนะทุกคนเดี๋ยว
งามเลยว่ามันนี่นะ
เมื่อนี้อาก้อยมาลินน้ำพวกเราสิเฮ็ดกินอ่าปิ้งกบให้อาก้อยกินเนาะเอ้ยเอ้ยกินปิ้งกบแล้วก็ไม่ยัง
ปิงกบ
เออ
กิน
ปิงกบไปกันยังวะ
กินลงได้ยังไง
เอ้ยเอ้ยตายเลย
จับกินแมวดิสั
แมวแมวอยู่นี่หายไปเถอะถามสี่ตัวมองนั่นแหละกิน
อากาศ
ราบสวัสดีนะทุกคนไปวันนี้เดี๋ยวเซฟนจะพาไปตลาดนะทุกคน ลินดาบ่ไปบอตลาด ไปบอ
นาภูอยู่ใส่
แคมของอันนี้
โอ้ยลินดาวันนี้แต่งป้าดุนๆเลยลินดาเห็นแต่งตัวแบบนี้ สวยมาก โอ้
ตัว
สวยมาก สวยและรวยมาก
โต้คำสุดท้ายมากยังไม่รวยหรอกแต่มันแต่มันดูรวยตามไปเลย
เมื่อเช้านี้จะไปใส่เมื่อเช้านี้
ฮะ
เมื่อเช้านี้จะไปเซรี
บ่ได้ไปใส่ แต่ว่าหากเอาไปสนามกบมา
โอ้ยแต่พี่กีตีกอล์ฟเหรอ
ได้
คอยเบิ่งสภาพเจ้ากับไม้กอล์ฟนี่อะไรอะไรอัน
โอ้ มันก็บ่ได้สูงขนาดในกอมันก็ซ้ำนี่แหละเขาก็จับจังซี่
ส โอ้ได้ไดสาธิตด้วย <laughs> สาธิตรู้สาธิตในการตีกอล์ฟหนึ่งจับได้ได
จังซี่อ่านข่าวแล้วก็จ้างออกคนโหดมัน
นี่คือกระถางนี่แหละ
อ่ะ
แล้วก็ต้องใส่เสื้อซูไปในนึงไหม
โอ้ย
แม่
ตุ้ยเออเน้นท่า เน้นเท้าบนเน้นตีทึก
เน้นไปอ้อยคน
ไปไปตลาดไป
เน้นไปอ้อยคนอยู่
มื้อนี้อาก้อยมื้อนี้อาก้อยอันมารีน้ำเฮาก็จัดอาหารให้แบบพิเศษเลยมันนะปิ้งกบแล้วก็
อีจ้ะ
ปิ้งกบแล้วก็ปิ้งหมา อบหมาอีเด้นอบหมาหน้าไหนี่เด้
ธนาคารตั้งธนาคารสามอยู่แถวแอร์ของ
อ่าอยู่น้ำพุ
มองมาใส่สุดวันนี้ตีมอะไร
ธนาคารที่ไหนเป็นรวม
อีมันนอกมาก
โอ้วันนอกว่าจันอ้าตายเดี๋ยวกูก็ซื้อใหม่ไอโฟนสิบสี่สิบสี่กูซื้อใหม่กูถอยเลยจ้ะ เออ ถ้ามันยังไม่ได้ออกมาซื้อดอกเดี๋ยวนี้ฮะ
ไปตัดผมไปพ้น
หัวสามแสน
เออ ไก่แล้วของเฮาก็สีขาวสีแซนแล้ว
บอเด
เออ
ตอนนี้ก็กำลังนำก้นอายและก้อยมา
แม น
มือหนึ่งต้องแซงให้ได้
เออ มันก็ต้องมีแหละปะ
มันมากทุกคน
มันมากแม่
ปะไปซื้อ
พี่ฝนทุกคน
ส่องเจ้าได้สัน
แสนห้า
อ่ะ
แสนห้าหมื่น
แสนห้าแล้วเขายกเลิกติดตามไปแล้วแสน
ยังเหลือแสนสี่
แล้วถึงก่อนครับครับครับ
ไปแต่ละ
นี่แหละ อืมมีแต่คนสวยๆ
มองมึงเสียหนังหลังหรือหนังหน้าห้าน
น้องมองนี่ตีมันเลิศแล้วน้องคนผู้ไทยนี่นะอันนี้ก็คนผู้ไทยแต่ว่า
เหรอ
มันคือบุคือกัน
อันนี้ค่อยเอาผู้ไทยอันนั้น มันเลย
ฉันเจอ
ผู้ไทยยัง
อันนี้ค่อยผู้ไทยผู้ไทยอันฮ่องกง มันเลยผู้ไทยเซินเจิ้น
อันอันอันนี้
เออ
อันนี้ไม่ต้องพูดนะคุณดูตัดสินแล้วเลย
โอ้ยตายแล้ว กูลูกครึ่งไงลูกครึ่งฮ่องกง
คืออันนั้นบ่ได้
เมื่อเมื่อเนี่ยสิว่าวันจันทร์
เอาอย่างกัน ไปใส่ ไปใส่
ตอนนี้เราก็มาฮอดตลาดแล้วทุกคน
ตลาดดงคำสาจะพาเลาะตลาด
อันนี้ใครอ่ะ โอ้ยลินดากูลืม มาด้วยกันลืม
ลืมแล้ว
เดี๋ยวนี้เรากำลังไป เดี๋ยวเราไปเลาะซื้ออ่าปิ้งกบนะทุกคน
มีทุกคนอันนี้บ่ฮู้ว่าแม่นไผเนาะ
เศร้าป่นเนาะปิ้งเหรอวะ
ไผถ่ายเด้ๆว่าแม่น
แล้วเจอคนนั้นจะเป็นตุ๊ด
โอ้ยตกใจหมดเลยอ่ะ
มาได้ใช้ดิมา มา มาในบ้านนากระทะถมเหรอ
มาจากบ้านบุงคำ
อุ้ย
พาเลาะตลาดดงคำสาเออ
พรขนาดเลย
เพิ่นมาให้ยังนี่ฮะมาเที่ยว
เอามาเงินนะ
โอ้ยตายแล้ว
เราจะพาเลาะ
เข้ามา
โอ้ยบ่มีเงินมีแต่เงินดง
เอามาน้ำ
มีแต่เงินดง
เอามาสิแตกยังเงินดงนะ
เอ้า
เออไปสิพัน
ไป
อืมบ่ได้ใส่เงินลาวได้ส่งนี้ใส่เงินดง
อ่ารวยจัดอีหนู
มีเงินตาต่างประเทศทุกทุกประเทศเด้
เบิ่งแด
เด้
ซักวัคซีนซักยาเนี่ย
เออ
อืม
ซักยากันบ่
เขาเอิ้นว่าคนมีระเบียบ เออ มีระเบียบไปใช้แบบนี้มันจังบ่ยาก อืม
แบบนั้นเนาะ
อีมองเนี่ยบ่มีบัตรประชาชนนี่คนเถื่อน
แม่นบอก
แรงงานต่างดาว
มีแล้วบ่ บ่มีพาสปอร์ตเดี๋ยวนี้
ม
เออ
พาสีปอร์ตได้เป็นกับ
กำลังจะแบวปีหน้า
เดวีนาบน
พี่นาแบบ
แสดงว่าเดี๋ยวนี้บ่มี
สีขาวบนมี
ไปไปซื้ออย่าง
ซื้อกบเว้ยไป
ไป
เอาไปซื้อกบก่อนนะทุกคน
ว่าเสียพันเพชรโก
ตอนนี้เราก็มาซื้อกบแล้วนะทุกคน
ใช่
แน่
ตัวเท่าใดใกล้นะ ใกล้ตัวหนึ่งสามสิบแปดสองตัวเจ็ดสิบห้า
รุดได้เท่าไหร่อะ
นี่ไง
แน่คำบรุดเดี๋ยวบ่ได้ได้นี่ กบนี่ได้ขายโลเท่าไหร่ โลหกสิบ
ว่าแพงกว่าไก่บ่
เอาโลนึงบ่ แพงก็ไก่อีก โอ้จะมาแพงแถเบิ้งเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยเออโอ้ยโอ้ย
เอาไอ้ฝนย่านในน้องจะบอกอยู่วะ
เอ อเอาจากโตกบฮะ
จะสิปีกกบบ่
เออเขาจะปิง
ปีกกบได้สู้อะเอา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 กระดูกออกแน่
สัวกบ ฮะ
เอากระดูกออกอยู่
เออว่ากูฮู้แล้ว
จะได้เป็นไก่บ้านตอนละกี่
เอียง
แม่ไก่บ้านขายเป็นกิโลตัวนี้ขายเป็น
เอาตัวนี้ เอานี้เลย
เอาตัวแซ่บตัว
ตัวนั้นขายเป็นโลแซ่บ
ตัวนี้ขายเป็นโลโลเท่าไหร่
บริติดตลกด้วยนี่
อื้อหือ
ที่พ่อเราจะมองเห็นโบ
จักตัวสองตัววะ
สองตัว
กบนี่ได้เอาโลนึงบ่
อ่านตัวหนึ่งนะปิ้งละกินเป็นตัวเลยตัวหนึ่งอะสัวเนาะโอ้สองโลห้า
สองโลห้าป่ะ กบนะขายโลจังไหน
กบขายโลหกสิบ
โอ้ยเอาโลห้าสิก็พอแล้ว
ซื้อห้าสิบ
ร้อยห้าสิบห้าไปคันเอานะ
น่ะ
แต่สาม
เอาโลนึงเอาโลนึงเราก็ซื้อเครื่องเรียบร้อยทุกคน มีอย่างแน่
ไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปซื้อกินซุป
โอ้เยอะแยะ เยอะแยะมาก
มีปลาหมึก
ไปซื้อมะฮุ่งบอก
แล้วก็ผักไก่
เฮ็ดตามมะฮุ่งบอก
โอ้ยแต่โมหูอีกละ
อ้าว มันก็ต้องมีแนวคัดด้วยดิ
ซื้อมักตองบอก
อ่า
ไป ซื้อมักตองสนะ
ใช่ไหมฮะ
อ่าอย่ามันดุนดิ
แล้วก็มาจะบอกอีบูค่ะ
มาจากไหนมันมา
หรือว่าหรือว่าที่ไปแวะซื้ออยู่หานะมันจะกิน
เอออะโอเคสนะ
ไป
ไปได้ไปซื้อแล้ว
ไป ตอนนี้เราก็กำลังจะกลับห้องเลยทุกคนไม่ได้ถ่ายเบื้องหน้าตัวเองเลยเพราะว่าหน้าตัวเองมันดำ ดำแห้ง
มีเพื่อนชาวกล้วย
ตอนนี้เราก็กำลังปิ้งกบอยู่เนาะทุกคนเพื่อสวากบ
จังโมงแล้วเนี่ยถ้าตั้งแต่เป็นสองสามชั่วโมงเลยจ้ะถ้ากินปิ่งกบ เออฝนตกสำนักมาแต่เดียวกันเนาะ มาแต่สวรรณเขตเพื่ออยากกินปิ่งกบ
เบิร์จะเปิดเบิ่งหน่อยอะคอย
เปิดได้ได้เนี่ย
จะ
จะเป็นบ่
ฮะ
บ่เป็นเลยนะเรื่องอะไรบน
เอ
เออ
อ
เอา
ทอดฟักไฟก่อนทอดทอดฟักไฟก่อน เออวันนี้ฮันจีคิดปนกบแซ่บๆนี่นี่บอกทุกคนเน่
เอ อี่ ปิ่งกับปิ่งสิเต้าอันนี้ว่าไฮโซเนาะแต่พนไฮโซ
เออไฮโซแต่เออ
ไฮโซ อืม
เดี๋ยวไปเอาถ้วยเดี๋ยวไปเอาถ้วยก่อน
ปิ่งกบ เออ
ตอนนี้เราก็กำลังปิ้งกบนะทุกคน
ไม่ได้ยินเสียงคนบอก
เออฮะ
ไม่ได้ยินเสียงคนบอก
เออกิน ว้ายปนกบเฮาแล้วนะทุกคน เป็นไงแซ่บบอ
แซ่บ
อื
ใส่
ม
สุดยอดละ
อันนี้อันนี้นะแข่งอันนั้นได้นี่เห็ดนี่นะคนแข่งเขามวนได้นี่เห็ด
อุ้ยค่ะ
ผมก็สีมือกูนี่แหละเนาะ
เออเห็ดแค่นี้เนาะ
มองกินมองลูกกบอะมอง
โอ้โอ้ตก
แม่เป็นปลอก
คนงามกินกบได้บ่
ทั้งต่อ
บ่วงเลยค่ะ
ตู้เย็นนะสุยักอายยกอันยกหัวขวัญกูทำท่าโบโฮเนี่ย
เฮ้ย
อยู่ในกลุ่มใส่มือสองใช่ไหม
หนูในใจมากก็บอกว่าโอ้ตายแล้วแสบจังเลย
แซ่บ
ไม่อย่างนั้นอ่ะ ช่วยอันนี้ความเลย
ช่องฟิตไม่ค่อยดี มันมีช่องฟิตในใจ
อร่อยแมันบอ
อืม
อ้าวมีช่องผิดแล้ว
ลินดา
อันนี้มัน
ลองกินสิ
กินอย่าง
ป่นกบค่อยนี่นะ
ช่องช่องผิดแล้วเหรอ
โอ้ยบอกกินกบ
เฮ้ยอ่ะ
เออกินกินกิน
เออว่าจะไปขายมันก็ไปเปลี่ยนยังทัน เออไปเปลี่ยนยังทันพอได้เสียไปเปลี่ยนยังทัน
เขาจะว่าเหรอ
อืม
ทัน
เอ๊ะเป็นยังไง ยังไง
เพิ่มผู้ติดตามสามารถ
แซ่บเป็นปะ
ติดตามได้
เออโอเค
ตะกี้ตะกี้เอาตัวยาวๆให้ตาเบิ้งดู เออเปลี่ยน
อืม
อ่ะปิดคลิปไปปิดคลิปปิดคลิป
ใส่บริเสียเปลี่ยนก็ได้
เออ
ปิดคลิปกับบุเป็นเจ้านี่โอ้ยนี่กดอันนี้
<laughs> ปะนะปิดคลิปเอาเนาะ
ตัวนั้นงามที่ตลาดเช้า
อะไรทุกคนขอบใจสายพลเดอร์ที่เห็ดสัวกบแล้วก็
มันจะเป็นอย่างไปส่งกับส่ง
ขอบใจลินดาที่เห็ด
เราไปส่งแล้วก็ให้เรา
สัวไก่
อืม
เอาแล้วจะมาส่งให้
ขอบใจอันน้องมองที่เห็ด
ใส่สั่งดิ
เอาก็มาส่งให้อันเดียวเปลี่ยนมันจะ
ไอ้ยังอันนี้ก่อน
ไม่ยังอันเนี้ย
ลงมา
โอ้โห
เออ
ไม่ยังมีแต่หัวชีไข่
ขอบใจทุกทุกๆคนเนาะ
เอาแนวกินแก้วฮะน่ะ
มาหอดกันนี้เฮากัสิลาทุกคนไปก่อนนะฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe ส่อง
เออว่าเอออยากโทรหาเจ้า
สายบนท้องปะ
เจอเซเน่
นั่นแหละ
อ่ะยังยัง
ตัวนั้นเท่าไหร่ก็พ่อตัวนั้น
อ้าวเออ
ยังไม่ได้กินตูบกินกระท่อมไปแล้วมันนี่บอ
อ๋อถูกอีฝน
อ้าว
อีฝนมันก็แซ่บ
กินหนอเทียงหน้า
แฟนแน่
แท้จู่ อีฝนเจ็บแซ่บแท้
มันน้อยแฮะ